พี่ธนีบอกว่าผมอยากเรียนกับโค้ชจังเลยครับ ยินดีเลยค่ะ แต่ขอถามก่อน พี่เอาจริงเปล่า พี่อยากรวยจริงๆเปล่า โค้ชสอนจริงนะ โค้ชสอนแบบจับมือทำนะ ไม่เป็นไม่ปล่อยมือนะ ถ้าพี่เอาจริงอ่ะโค้ชก็สอนจริง และงานนี้บอกเลยว่าไม่มีความเสี่ยง โค้ชทำในหน้าแอปช้อปปิ้งนะคะ ที่ไม่มีความเสี่ยงเลย ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องขายด้วย มีระบบ เอ ไอ ช่วยขาย มีระบบช่วย งานนี้บอกเลยว่ามันง่ายมากๆ มันเป็นงานออนไลน์ที่แบบว่า พี่ทำอยู่กับบ้านได้เลย มือถือหนึ่งเครื่อง อินเทอร์เน็ต ทำผ่านช่องทาง TikTok หรือสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เฟซ ไลน์ Instagram YouTube ทำได้หมดเลย อยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้แค่พี่เอามือถือไปด้วยและมีอินเทอร์เน็ต พี่ทำได้ เพราะการประชุมก็ประชุมออนไลน์ พี่ไม่ต้องเดินทางมาหาโค้ชถึงบ้าน ทีมงานของโค้ชที่อยู่ในกลุ่มนะคะ อยู่ต่างประเทศ มีหลายประเทศมากๆ และเวลาประชุมงาน คือมันมหัศจรรย์อะประชุมออนไลน์ ทั้งที่เขาอยู่อีกประเทศหนึ่งอะ ทั้งเยอรมันก็มีฝรั่งเศสก็มี ออสเตรเลียก็มี ไต้หวันก็มี เกาหลีมีหมดอะ แล้วประชุมพร้อมๆกันแต่อยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัดอะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆ กับโลกออนไลน์อะ และเราสามารถทำเงินผ่านช่องทางของออนไลน์ได้ด้วย คือเงินมันในอากาศมันเยอะมากๆอะ แล้วโค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทำตรงนี้เลยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตแต่โค้ชเรียนหนักนะคะ หกเดือนเต็มที่เรียนกับที่นี่ แต่เรียนจบแล้ว หกเดือนนั้นที่เราเรียนแล้วเราลงมือทำ มันสามารถทำให้โค้ชมีรายได้หลักแสนต่อเดือน และวิชาความรู้ในการทำเงินหลักแสนต่อเดือนมาติดตัวโค้ชไปตลอดชีวิตอะ แล้ววันนี้โค้ชอยากจะแบ่งปันพี่ๆ โค้ชอยากจะแบ่งปันพี่ๆทุกคนที่เจอวิกฤตในชีวิต ไม่ว่าพี่จะเป็นหนี้สินอะไรก็แล้วแต่โค้ชเจอมาหมดทุกอย่าง ทั้งทำงานประจำเงินเดือนหมื่นกว่าบาทสิบปี ทำสวนกรีดยางขายของตลาดนัด เทรดฟอเร็กซ์ ทำแชร์ลูกโซ่สารพัด ขายประกันชีวิตขายตรงมาหมด ล้มเพราะแชร์ลูกโซ่ห้าแสนเป็นหนี้ห้าแสนสุดๆอ่ะ ชีวิตถึงขนาดโดนหมายศาล โดนเจ้าหนี้ทวงด่าประจานลงเฟซ โดนสารพัดที่จะโดนคือสุดๆ ไม่มีตังค์ติดตัวแม้แต่แบงค์ยี่สิบแบงค์เดียวอ่ะ แต่ผ่านมาได้ด้วยที่มีสตินั่นแหละ แล้วพอเจองานนี้บอกเลยเห็นโอกาส เห็นทางสว่าง ว่างานงานนี้สามารถที่จะช่วยเราวิกฤตที่เราเกิดได้ แต่โค้ชเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียน พี่บอกว่าผมอยากจะเรียนกับโค้ชจังเลยครับอะโค้ชอยากสอนทุกคนเลยที่พี่เอาจริงอะเพราะโค้ชต้องการคนเอาจริง งานเนี้ยทำจริงได้จริง ทำเล่นได้เล่น ไม่ทำไม่ได้เลย และถ้าพี่เป็นแล้วเป็นเลยวิชาความรู้ติดตัวพี่ไปตลอดชีวิต งานประจำเนี่ยมันมีเพดานของรายได้ ไม่สามารถกำหนดรายได้ด้วยตัวเอง แต่ที่นี่ มันไม่มีเพดานของรายได้ถ้าพี่เป็นแล้วพี่จะหยิบจับเงินในอากาศเท่าไหร่ก็ได้ พี่สามารถกำหนดรายได้ด้วยตัวเองแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเรียนค่ะถ้าพี่เรียนปุ๊บพี่มีความรู้มีทักษะพี่ทำเงินได้เลย และทำและในกลุ่มที่โค้ชสอนงานเนี่ยนะคะก็คืออ่าทำไมโค้ชต้องทำกลุ่มสอนเพราะว่าโค้ชเข้าใจเลยว่าคนใหม่ทำไม่เป็นเพราะโค้ชไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนเลยครั้งแรกในชีวิตกับงานงานนี้ โค้ชเป็นในหน้าแอปช้อปปิ้งนะคะคือบริษัทเขาลงทุนเองเขาทุกอย่างนะคะเขาลงทุนเกี่ยวกับอาหารเสริมสุขภาพความงามของเขา แล้วเขาก็ต้องการแค่ยอดดาวน์โหลดอย่างเดียวแล้วเขาทำการขายเองไง เขาสต็อกเองเขาแพ็คเองเขาส่งเองเขาดูแลบริหารจัดการทุกอย่างซึ่งเราไม่มีหน้าที่ตรงนั้นเลย เขารับความเสี่ยงของเขาเรามีหน้าที่ช่วยเขาสร้างยอดดาวน์โหลดอย่างเดียวโดยที่เราไม่ต้องขายด้วยบริษัทจัดการให้เราหมดทุกอย่างแล้วก็จ่ายกำไรให้กับเราสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วระบบการถอนเงินก็ง่ายมากๆถอนเงินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์ระบบปิดนะขั้นต่ำในการถอนเงินสามร้อยบาทสูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อวันสัปดาห์นึงเราถอนได้ สองแสนห้าหมื่น เดือนถอนได้หนึ่งล้านบาท และทุกๆการถอนเงินเขาหักภาษีนะที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ นำส่งสรรพากรถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบโปร่งใส ตรวจสอบได้หมดทุกซอกทุกมุมมีสคบรองรับเพราะฉะนั้นคนที่จะเรียนหรือจะทำเป็นนายหน้าให้กับแอปแอปนี้คุณต้องมีอายุสิบแปดปีขึ้นไปไม่เกินหกสิบห้าปีถ้าเกินทำไม่ได้ต่ำกว่าก็ทำไม่ได้ โค้ชดูองค์ประกอบทั้งหมดก่อนที่จะตัดสินใจทำ หนึ่งดูก่อนเจ้าของคือใครมีตัวตนจริงไหม อ่าโค้ชดูอย่างนี้เลยนะเจ้าของมีวิสัยทัศน์อยากจะช่วยเหลือคนจริงๆก่อตั้งแอปนี้มาเพื่อช่วยคน ได้กินสินค้าดีๆ ได้สามารถทำรายได้หรือทำเงินได้จากแอปแอปนี้ อันนี้ข้อหนึ่งที่โค้ชดูสองโค้ชดูเรื่องของความถูกต้องจดทะเบียนถูกต้องทุกอย่างมีใบจดทะเบียนมีใบสคบมีใบพาณิชย์ทุกอย่างตรวจสอบได้หมดสามโค้ชดูเรื่องของสินค้า ดีจริงหรือเปล่าคุณภาพจริงๆหรือเปล่ากินแล้วเห็นผลลัพธ์หรือเปล่าสุขภาพดีจริงไหมสี่โค้ชดูเรื่องการจ่ายเงินเขาจ่ายเงินเรายังไงเขาจ่ายเงินเราสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือชิ้นละสามร้อย หกร้อย แปดร้อยบาท ซึ่งสี่องค์ประกอบนี้โค้ชดูแล้วโอเค อันนี้น่าสนใจโค้ชเลยศึกษาเรียนรู้ลองทำกับมัน แล้วแค่ระยะเวลาไม่ถึงปีแค่หกเดือนกับการเรียนอย่างจริงจังมันทำให้เรามีรายได้หลักแสนต่อเดือนนะคะอย่างวันเนี้ย คือโค้ชตื่นเต้นกับระบบนะคะตื่นเต้นกับระบบเพราะว่าเราไม่เคยเจอระบบแบบนี้แล้วเราอยู่บ้านอย่างเดียวมือถือเครื่องเดียวอินเทอร์เน็ตทำผ่านช่องทาง TikTok ทำผ่านเฟซไลน์ได้หมดทุกอย่างอะ แล้วเราไม่ต้องออกจากบ้านอะ แล้วเรามีรายได้หลักแสนต่อเดือนเหมือนเราอยู่บ้านนอกเนี่ยแต่เรามันเหมือนความฝันนะพี่ที่เราได้หลักแสนต่อเดือนแล้วโค้ชอยากเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนบอกพี่มันมีงานแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยนะโดยที่พี่ก็มีมือถือทุกคนมีอยู่แล้วอินเทอร์เน็ตทุกคนมีอยู่แล้วช่องทาง TikTok ทุกคนมีอยู่แล้วขาดอย่างเดียวคือความรู้อะความรู้ที่จะหยิบจับเงินในอากาศได้อะก็ถ้าวันนี้พี่ทำได้อะพี่อาจจะได้เดือนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นหรืออาจจะได้อะสามพันห้าพันมันก็คือเงินถูกไหมคะแล้วถ้าพี่มีความรู้ทักษะขึ้นไปเรื่อยๆมันหยิบจับเดือนละแสนได้เดือนละล้านเหมือนพี่ๆได้ โค้ชรู้เลยว่าอนาคตของเราคือรุ่นพี่ในสายงานตอนที่โค้ชทำงานประจำอ่ะ ก็คือหัวหน้าฝ่ายห้าหมื่น พอหกหมื่นห้าถ้าเราอยู่สายเส้นสายนั้นเราได้แค่นั้นไม่มีทางหลักแสนแต่วันนี้เราเปลี่ยนเวเลยนะคะมาเป็นนายหน้าออนไลน์และทำตามรุ่นพี่รุ่นพี่เขาได้หลักแสนต่อเดือน แล้วเราเรียนรู้ทำตามระบบทำตามรุ่นพี่เราก็คือคนหนึ่งที่ได้หลักแสนต่อเดือนเหมือนเขานะคะวันนี้โค้ชได้มาที่อ่าวันเดียวนะคะ คือมันตื่นเต้นจนแบบว่าเราแบบโอ้เราโชคดีมากที่เจองานงานนี้แล้วอยากจะแบ่งปันความโชคดีกับทุกๆคนนะคะวันนี้ได้มาแล้วที่อ่าเจ็ด เจ็ดพันเจ็ดอ่ะคือมันเกือบหมื่นอ่ะนะคะ วันที่สิบหกเนี่ยได้มาแล้ว เจ็ดพันเจ็ดร้อย และเดือนนี้จะแสนอยู่แล้วอ่ะแค่สิบเจ็ดวันอ่ะมันจะแสนอยู่แล้วอ่ะและรุ่นพี่นะคะในงานนี้บอกเลยว่าโอ้โหแต่ละคน เปิดมาแล้วสามปีค่ะโค้ชเพิ่งรู้จักไม่ถึงปีนะคะแต่ทำไม่ถึงปี สามแสนจากเด็กเก็บขยะสามแสนเด็กเสิร์ฟสามแสนเด็กขับฟู้ดแพนด้าสามแสนเห็นไหมคะแม่ค้าตลาดนัดสองแสนกว่าเห็นไหมคะแม่บ้านแสนกว่านะคะนี่คือเป็นแม่ค้าออนไลน์มาก่อนจมทุนสต็อกนะคะอ่าสต็อกแล้วก็จมทุนแสนกว่านะคะเคยทำงานประจำแสนหนึ่งนะคะอ่าโค้ชก็เกือบแสนแล้ว อันนี้ก็ทำงานประจำแปดหมื่นอันนี้พม่านะคะเนี่ยเกือบแปดหมื่นอ่ะที่นี่เปิดรับหมดเลยไทยกัมพูชาพม่าเราทำได้หมดเลยเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนที่เห็นโอกาส ใครเห็นโอกาสหยิบจับงานงานนี้แล้วศึกษาเรียนรู้อย่างจริงจัง พี่สามารถเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้หลักแสนต่อเดือนได้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเพราะรายได้หลักแสนต่อเดือนโค้ชเคยวาดฝันไว้ตอนทำงานประจำมันเป็นเหมือนเรื่องเพ้อฝันแต่วันนี้มันคือเรื่องจริงแล้วโค้ชอยากแบ่งปันพี่ๆทุกคนเลยใครที่อยากจะเรียนรู้ ขอแค่พี่เอาจริงนะโค้ชสอนจริงนะคะโค้ชมีระบบการเรียนการสอนเป็นของโค้ชเองที่ง่ายมากๆใครที่เข้าไปเรียนทำได้ทุกคนเพราะในนั้นสว ครึ่งห้องอ่ะสองร้อยกว่าคนสวยังทำได้ ถ้าพี่ยังไม่ได้เป็นสวพี่ทำได้แน่นอนแค่ทำตามระบบอย่างเดียวนะคะใครที่เข้าไปเรียนนะคะอ่ะเดี๋ยวโค้ชบอกช่องทางการเข้าเรียน สองชั่วโมงสำหรับคนใหม่เตรียมสมุดปากกาไปจดตั้งใจเรียนสองชั่วโมงนี้เป็นสองชั่วโมงที่โค้ชตั้งใจเรียนเหมือนกัน และมันเป็นสองชั่วโมงแห่งพลิกแห่งการพลิกชีวิตของโค้ชให้มาเป็นโค้ชในวันนี้ด้วยและได้หลักแสนในวันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นพี่ตั้งใจเรียนสองชั่วโมงนี้ก่อนเคลียร์ทุกอย่างถ้าพี่จะเอาจริง แล้วถ้าพี่เรียนจบแล้ว และพี่เห็นโอกาสอยากทำทีนี้พี่จะได้เข้ากลุ่มสอนงานแบบจับมือทำของโค้ชโค้ชสอนอย่างละเอียดทุกขั้นตอนทุก step ทุกวัน สิบแปดนาฬิกาแต่ถ้าพี่เรียนสองชั่วโมงจบแล้วพี่ไม่ชอบพี่สามารถกดออกจากกลุ่มและลบแอปทิ้งแล้วก็แยกย้ายพี่อยากทำงานอันไหนพี่ทำได้เลยไม่มีการบังคับไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะคะคนที่จะเข้าเรียนนะคะดูช่องทางแบบนี้นะคะสำหรับคนที่จะเข้าเรียน ให้ไปหน้าช่องของโค้ชก่อน หน้าช่องของโค้ชนะคะให้ดูบรรทัดที่สามนะหนึ่ง สอง สามเห็นไหมคะอ่ามันจะมีคำว่า เอ โอ วาย แปดแปดแปดนะคะบรรทัดที่สามแล้วให้พี่กดเข้าไปไปบ้านเขียวอะนะคะบ้านเขียวก็คือลายนั่นแหละ อ่ากดเข้าไปพี่จะเจอบ้านเขียวก็คือลายแบบนี้แล้วกดเข้าไปหนึ่งครั้งหลังจากกดเข้าไปแล้วตึ้งนะคะพี่จะเจอเครื่องหมายบวกซ้ายมือเป็นรูปโค้ชเสื้อดำหลังจากนั้นให้จิ้มเข้าไป แล้วพิมพ์ว่าชื่อเล่น slash อายุ slash ขอเรียนฟรีเพราะมีสคบรับตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีไม่เกิน หกสิบห้า ปีถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมคะอ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพี่ๆที่กดไม่ได้เพราะว่าหลายคนบอกว่าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้โค้ชบอกหน่อยเข้าไม่ได้นะคะอ่าตั้งใจดูนะคะไปที่หน้าช่องของโค้ชนะคะหลังจากนั้นดูบรรทัดที่สาม หนึ่ง สอง สามตรงนี้นะคะลงท้ายด้วย เอ โอ วาย แปดแปดแปด พี่จิ้มเข้าไปเลยมันคือบ้านเขียวจิ้มเข้าไปเลยหนึ่งครั้ง หลังจากพี่จิ้มไปแล้วเจอบ้านเขียวแล้วก็คือลายนั่นแหละพี่จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งมันจะเด้งเจอเครื่องหมายบวกซ้ายมือเป็นรูปโค้ชเสื้อดำกดเข้าไปแล้วพิมพ์ชื่อเล่น slash อายุ slash ขอเรียนฟรีพี่จะเจอโค้ชกับน้องแอดมินช่วยกันน้องแอดมินของโค้ชบอกเลยว่าถ้าพี่ทำไม่ได้นะโทรค่ะเขาโทรพาเลยพี่ไม่ต้องกลัวเพราะโค้ชสั่งสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งอันนี้ง่ายมากสำหรับคนที่เข้าไม่ได้อันนี้บ้านเขียวเหมือนกันให้แคปหน้าจอ เข้าได้แน่นอนโอเคไหมคะบ้านเขียวแคปหน้าจอ เข้าได้แน่นอนค่ะเอาแคปหน้าจอ นะคะนี่คือบ้านเขียวแล้วทักไปได้เลยนะคะชื่อเล่น slash อายุ slash ขอเรียนฟรี เดี๋ยวจะเจอน้องแอดมินจะพาทำและพาเข้าเรียนสองชั่วโมงถ้าทำไม่เป็นเดี๋ยวเขาโทรไม่ต้องกลัวเขาสั่งเรียบร้อยแล้วเจอกันในกลุ่มยินดีต้อนรับพี่ๆที่เอาจริงทุกคนนะคะ